วันนี้ครัวกฐินทำงานบ้านทั้งวันเลยค่ะทุกคน ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะตอนเช้า แต่ว่าตอนเย็นเรามีนัดกันที่ว่าจะกินบุฟเฟ่ทะเลกันนะคะ ที่มอรังสิตนะคะ เขาจะมี ร้านบุฟเฟ่ร้านนี้ อ่าราคาค่อนข้างจะแพงกว่าร้านอื่นนะคะทุกคน แต่ว่าคนเยอะมากค่ะทุกคนเปิดมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ อยู่ร้านนี้นะคะ วันนี้ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ เราก็เลยได้โอกาสพอดีเลยนะคะ คนเยอะมาก เราต้องนั่งรอคิวนะคะทุกคน นั่งรอคิวแต่ก็ คุ้มมากนะคะ สมกับที่เรารอคอยเลย กุ้งสดๆเลยค่ะ จากบ่อเลยนะคะ แล้วก็นำมาน็อกมาย่าง เต็ม เตาเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีเตาย่างด้วยนะคะ คือมาสี่จ่ายสามเนี่ยเขาจะให้มี เพิ่มเตาย่าง เก้าสิบเก้า บาทนะคะทุกคน โอ้โห กุ้งสดๆ ปูสดๆนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็หอย น้ำจิ้มเขาจะอร่อยมากเลยนะคะทุกคน น้ำยำนะ น้ำจิ้มก็อร่อยนะคะทุกคน เนื้อก็โอเคใช้ได้นะคะ เหมือนกับเนื้อย่างทั่วๆไปเนาะ อิ่มแปร่เลยค่ะทุกคน ตาจะปิดแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า